การมาต่อภาษีรถยนต์ค่ะ เป็น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็พบกับคำนางในช่องคำนาง Story นะคะ กับช่วงนี้ช่วงของภารกิจของคำนางค่ะ story ของคำนางวันนี้คือการมาต่อภาษีรถยนต์ค่ะ เป็นครั้งแรกที่คำนางมาต่อภาษีรถยนต์เอง แต่ที่ซื้อรถมาก็หลายปีแล้วนะคะ แต่ไม่เคยต่อภาษีรถเองเลย เพราะว่าก็ด้วยหลาย ๆ เหตุผลนะคะ ก็ครั้งนี้คำนางก็มีโอกาสได้มาต่อภาษีเองค่ะ ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่าการต่อภาษีต้องทำยังไงบ้าง และต้องมีอะไรบ้างนะคะ พอมาถึงวันนี้คำนางมาถึงจุดที่ต้องต่อภาษี เขาก็ถามหาเอกสาร ซึ่งเอกสารที่เขาถามหาคือ 1 พรบ ต่อพรบหรือยังนะคะ ต่อพรบหรือยัง ต่อพรบเสร็จก่อนแล้วค่อยมาต่อภาษีได้นะคะทุกคน แต่ถ้าใครยังไม่ต่อพรบก็ไปต่อพรบก่อนแล้วค่อยมาต่อภาษีรถยนต์ค่ะ หรือว่าจะเป็นภาษีรถอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องมีพรบก่อนเนาะ ซึ่งเหตุมันก็คือว่าคำนางอ่ะให้ประกันรถยนต์นะคะเขาต่อพรบให้ แล้วมันมีเหตุตรงที่ว่าเขาอ่ะใส่วันที่ผิด แล้วเขาดึงพรบตัวนั้นอ่ะกลับตัวที่เขาต่อให้นะคะ กลับไปแล้วเขายังไม่ได้ส่งมาให้คำนางเนาะอาจจะเกิดการลืมหรือว่าเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่ได้ส่งมาให้คำนางคำนางก็ลืมเช็คตรงนี้ไป ก็มาวันนี้ก็ไม่มีพรบที่ต่อแล้ว เอาเข้าไปนะคะทำยังไงดีนะคะทำยังไงดีล่ะคำนางก็เลยโทรไปหาประกันนะคะหาบริษัทประกันหรือบริษัทตัวแทนขายประกันนี่แหละค่ะ ที่เขารับหน้าที่ตรงนี้ไป เขาก็ตรวจเช็คให้เขาก็บอกอ๋อเดี๋ยวยังไงเขาจะประสานงานให้ โดยการให้เราเนี่ยค่ะ add ไลน์บริษัทเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะส่งเอกสารเป็นลิงก์มาให้เราไปโหลด แล้วก็ปริ้นออกมานั่นเองนะคะ ก็เอาส่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนก็ใช้เวลาไม่นานค่ะก็รีบดำเนินการให้เลยนะคะ เพราะว่ามันด่วนเราอยู่ที่ขนส่งแล้วเราต้องการด่วนมากอะไรประมาณนี้ ดังนั้นนางก็ไปร้านค่ะ ไปร้านปริ้นเอกสารนะคะ ก็ปริ้นออกมานะคะ ให้เขาปริ้นให้ก็ใช้เวลาไม่นานเหมือนกันนะคะ ก็ปริ้นให้ปริ้นใบละ10 บาทค่ะ เป็นขาวดำนะคะ10 บาท เอกสารไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ทะเบียนไม่ค่อยชัดอันนี้ก็มาหาเจ้าหน้าที่ที่ขนส่งเขาบอกเคสนี้อนุโลมให้นะคราวหน้าไม่ได้นะ ต้องชัดเจน ก็ได้มีการเขียนทะเบียนกำกับ แล้วก็มีชื่อเราแล้วก็เบอร์โทรเผื่อติดปัญหาอะไร เขาจะได้โทรหาเราได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอีกกรณีที่แบบspecial สำหรับคำนางที่ไม่เคยต่อภาษีเองนะคะทุกคน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีสำคัญมาก ต้องมีในการต่อภาษีนะคะ ก็คือเงินนั่นเองนะคะ เงิน money money นะคะ เงิน แต่ต่อการต่อภาษีรถยนต์นะคะ ต่อภาษีรถยนต์ของคำนางจะเป็น4ประตูนะคะ4ประตูก็อยู่ในราคา 2,492 บาทนะคะ 2,492 บาทนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ เป็น ประสบการณ์และก็เป็นภารกิจของคำนางในวันนี้นะคะ ที่แบบ เราจำไว้ว่ามันต้องทำยังไงนะคะ ต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ มี2อย่างหลักๆ ก็คือพรบที่ต่อแล้วแล้วก็เงินนั่นเองนะคะ ความพร้อมต้องมีเงินก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นประสบการณ์เป็น story เป็นภารกิจของคำนางภารกิจหนึ่งที่คำนางทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะใบเสร็จแล้วก็มีตัวป้ายตัวนี้นะคะป้ายตัวนี้ก็จะต้องเอาไว้ติดในรถนะคะ ติดไว้ที่รถนะคะทุกคนติดไว้หน้ากระจกรถเพื่ออะไร เพื่อตรวจสอบนะคะ เพื่อเวลาเราไปไหนมาไหนนะคะเจอด่านเจออะไรตำรวจเขาก็จะตรวจตรงนี้เป็นหลักว่าเราต่อภาษีเสียภาษีหรือยังประมาณนี้นะคะเวลาเขาตรวจก็ตรวจหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ใบขับขี่พรบอะไรจิปาถะที่เขาจะตรวจเนาะก็ยังไงก็ต้องติดไว้ที่รถเนี่ยค่ะจะติดเนาะตัวเก่ามันอยู่ตรงนี้เนาะ ดูคำนางติดไม่ยากนะคะทุกคนจะทำลักษณะแบบนี้ นี่คือตัวเก่าเนาะก็จะดึงตัวเก่าออก นี่ตัวเก่า จริงๆคำนางติดซอนเนี่ยปีน่าจะใช้วิธีนี้เอากาวตัวเดิมนี่แหละทุกคน ฉีก ไม่ได้เปลี่ยนกาวนะคะต้องติด คำนางก็ใช้วิธี กาวตัวเดิมนี่แหละค่ะไม่ฉีกตัวเดิมออกด้วยนะ นี่เลย ง่ายๆขอแต่ว่ามีหลักฐานเนาะ อันนี้หมายตรงนี้ด้วยไม่ได้หมายไม่ซีเรียสนะคะนี่เรียบร้อย ติดเรียบร้อยแล้วไงคะวิธีการติดป้ายวงกลมของคำนางอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะนะคะติดเพื่อเป็นหลักฐาน ในการต่อภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ติดไปอย่างนี้นะคะก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้ มีสาระหรือว่ามีเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนหลายๆคนที่ต้องการต่อภาษีต่อพรบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คำนางด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คำนางก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เราติดตามดูนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ story คำนางให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะก็แค่นี้ค่ะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์นะคะทุกการคอมเมนต์ทุกน้ำใจนะคะที่มีมอบให้แล้วก็ด้วยดีเสมอมานะคะแล้วก็ไม่ทิ้งกันเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ